ฝั่งนี้นะครับตั๊กห้วยขวางนะครับ ต่อสองหนึ่งนะครับ เอ้า เขาไล่สดอยู่ อ๋อเสิร์ฟฟรีไม่มีบล็อกใช่ไหม ก็เข้าใจแล้ว ครับตักจับมาครับทำไงลูกนี้ ครึ่งรอบเบาๆอ้าวโดนเกี่ยวนะครับ เกี่ยวไปหลังขอดเอาเตะเข้ามาได้นะครับโอ้โหนี่ตักบอกดื้อยาไหมโอ้โหติดหัวแท็กซี่ แท็กซี่ใช้หัวรับไม่ได้นะครับ โอ้โหแท็กซี่เปิดไปไหนครับดอกนี้ เอาติดโอ้โหไม่อยู่นะครับเหลี่ยมนี้ พี่เล็กวิ่งชนดังนะครับโดนชนตะข่ายครับ สกอร์เท่าไหร่นะครับ ขอหกต่อห้านะครับ ไป ตามนะครับลูกนี้ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ นี่เป็นการ ซ้อมเหลี่ยมหลังเท้านะครับ พี่ตัวเล็กกับแท็กซี่นะครับเหลี่ยมนี้ ตักต่อสองหนึ่งนะครับหลังเท้าอย่างเดียวนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ หกต่อห้าครับตักน้ำอยู่ครับโอ้โหแท็กซี่เปิด พี่ตัวเล็ก เอาไม่ได้นะครับตักจับได้อย่างนี้ทำไง เคลียร์โอ้โหล้นมานะครับ ตักบอกดื้อยาใช่ไหมดื้อยาใช่ไหมโอ้โห เอาไม่อยู่นะครับดอกนี้ สนามนี้ฝนตกปล่อยๆก็ซ้อมได้นะครับ น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นแท็กซี่ถามหาน้องเฟิร์น แท็กซี่ถามว่าน้องกุ้งอ่ะหนาวแล้วเหรอเจอแท็กซี่อ่ะขี่รถกลับไปไม่มาเลย เต้ตัวเล็กฟิตแท้น้อง <laughs> สุดยอดพี่เล็กพี่ตัวเล็กสดมากกว่านี้ โอ้โหแท็กซี่เปิดหลังเท้านะครับตัวเล็กยกสวยๆครับยกเข้าป่าครับลูกนี้ <laughs> สวยจัด <laughs> มามาน้องเฟิร์น บอกบอกพี่สักต่อให้ผมสามหนึ่งหน่อยครับพี่ เสือแพ้ข้ามปี เข้ามาเลยน้องเฟรม เดี๋ยวให้ซุปเปอร์ตักรับแขกให้ โอ้โหติดเกี่ยวครับลูกนี้เตะไปเลยครับโอ้โหติดเกี่ยวครับโอ้โหแต่ติดเกี่ยวไกลไปหน่อยครับลูกนี้ <laughs> เอฟ ซี พี่ครับ โอ้ยน้องปอนเดี่ยวคือใส่แท้ ไปเดี่ยววันอาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย สัญญาณไม่ดีป่ะครับ บอกหน่อยเด้อครับ ผมไลฟ์สดก็มีเมื่อกี้นี่ครับช่วงแรกๆสะดุดหน่อยแต่ตอนนี้ไม่รู้สะดุดหรือเปล่า สัญญาณ เป็นที่สัญญาณผมหรือเป็นที่ทางนู้นครับ ถ้าใครว่าไม่สะดุดหรือยังไงก็ ทักมาบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพราะผมเติมเดือนละร้อยห้าสิบนะครับ เน็ตสี่เมกะไบต์ครับ โอ้โหแท็กซี่เตะแล้วก็นอนลงไปเลยนะครับโอ้โห พื้นนี่พื้นของเราเราจะไม่ทำความสะอาดนะครับเพราะว่าเรามีพี่แท็กซี่แกทำความสะอาดให้นะครับ แกมาซ้อมทุกวันนะครับ แกเตะไปด้วยแกกิ้งไปด้วยนะครับ พื้นสะอาดแน่นอนครับ ซ้อมเบิงอยู่ด้วย <laughs> น้องเกียรตินี่ซ้อมเบิงตลอดเลยน้องเกียรติเนี่ย โอ้โหสันแบ็คครับติดเข่าซุปเปอร์ตั๊กครับ น้องเกียรติมามาว่างๆมานะ วันก่อนเห็นเข้ามาอยู่แต่พี่เข้ามาช้าน้องเกียรติเลยกลับก่อนป่ะ โอ้โหตักลูกนี้สันครับติดเกี่ยว โอ้โหหลังมาครับติดครับโอ้โหอยู่ครับลูกนี้ทำไงเคลียร์ว่าโอ้โหติดแท็กซี่ครับแท็กซี่โอ้โหยกว่าหลนนะครับ ตักบอกเอาไงลูกนี้ครึ่งรอบครับโอ้โหติดส้นพี่ตะเล็กครับ
ไม่ต้องเสียดายครับยังไงก็โดนอยู่แล้ว
แต่อาทิตย์นี้ไม่ใส่เลยครับ จริงเปล่าน้องปอน ซ้อมไว้น้องซ้อมไว้ ถ้าซ้อมกับพี่อาร์ตนะแข็งแน่นอนน้องพี่เชื่อ โอ้โหสุภตักจับมาอย่างนี้ก็ครึ่งรอบครับติดครับโอ้โหไม่อยู่นะครับลูกนี้ แบเบอร์ครับ ตักเต้พลงาน ดีบ่โอ้ขนลุกเลยพี่พลเชิญอย่างนี้ก็ ไม่พลาดดีครับพี่พล อยากยืนกับพี่พลสักงานหน่อยครับ หมดสะดุดแล้วครับโอเคครับผม
อะไรของแกวะเนี่ย
พี่พลมีงานไหนก็เรียกด้วยนะพี่พลนะ มวยน้อยขอยืนด้วยสักงานหน่อย
เฮ้ยเต้เต้เต้เขาด่ากันแล้วดูด้วยเขาด่ากันแล้ว
<laughs> พี่เพี่เล็กไล่แท็กซี่เข้ามุมเลยครับรอเตียงเดียวครับพี่เล็กบอก ยืนรับคนเดียวก็เต็มสนามแล้วพี่เล็กบอกนี่เป็นไงล่ะจับหนึ่งสองตีงเล้งอ้าวยังอยู่ครับ <laughs> ตักบอกอย่างนี้ต้องเคลียร์เบาๆเอาเปิดมาเอาล้นไปอีกครับโอ้โห ล้นไปล้นกันมานะครับเหลี่ยมนี้ เรียกเซิร์ฟโอ้โหตัก หลังเท้าซ้ายแตกนะครับลูกนี้ มาดูลูกเซิร์ฟพี่เล็กครับโอ้โหเป็นหน้าซ้ายครับตักจับมา ทำไงลูกนี้ ซันแบ็กครับนะครับ ซันแบ็กตะข่ายนะครับลูกนี้ อยากไปดูจังมาเลยครับน้อง สุชาติมาเลยครับ เข้ามาดูเข้ามาซ้อมได้น้องโอ้โหลูกนี้โดนปากนะครับ สงสัยจะน็อกครับลูกนี้เดี๋ยวเราซูมใกล้ๆครับโดนปากไปแล้วครับ แตกนะครับแอนตาซินไม่จ่ายนะครับเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้แอนตาซินไม่จ่ายนะครับถ้าแตกเนี่ย เอฟ ซี พีเต้ครับ เตเหลี่ยมหัวสิบห้าเทื่อให้เบิ้งได้ สิบห้าเทื่อเลยวะน้อง มันสิเมื่อยนะสิบห้าเทื่อนี่ ถ้าเหลี่ยมสิบห้าเทื่อเนี่ยน้องเด้อสงสัยพี่ต้องมาเตะตั้งแต่สี่โมงไม่สี่โมงก็บ่ายสามน้อง มันจังสีโดนเพราะดูสภาพแล้วคงจะล็อกกันนานนะในหัวสิบห้าเทื่อเนี่ย ตักปะทะ พี่ทองมาขอนแก่นสูสี แม่นบอกครับพี่แซม จัดไปพี่แซมจัดไป มาเลยครับมาสนามนี้เด้อครับ ไปสนามอื่นบ่ได้ครับ ตกหลุมกับพื้นหายแล้วครับ แบ็คคนแก่เด้อ
แล้วก็รับไม่ได้
เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมแถวกรุงเทพใสๆนะครับพี่พล เดี๋ยวเดี๋ยว เรียก เดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวขอไปยืนด้วยนะครับ เสือดำอ่อนเกินโอ้ยพี่เทนเมื่อนี้อุตส่าห์ว่าจะเข้ามาซ้อมเนาะแม่ อุตส่าห์ว่าจะพี่เทนมาเทสให้หน่อย โอ้โหลูกนี้ตักเตะไปครับโอ้โหฝั่งนู้นใช้มือรับเลยครับ พี่เทนวันนี้ ได้น้องมาซ้อมให้นะครับพี่เทน เดี๋ยวนี้ต้องเจอเกียรติเครื่องฟิล์ม <laughs> เข้ามาเลยน้องฟิล์ม เข้ามาเลยน้องเกียรติน้องกุ้งเจอแท็กซี่กลัว แต้มเท่าไหร่ครับตอนนี้แต้มเท่าไหร่ครับ โอ้โหสิบสองต่อเก้านะครับ คุยกันเกมสิบห้านะครับโอ้เสิร์ฟออกนะครับลูกนี้ ครับผม
ถามว่าเขาแก้ไหมอ่ะ
โอ้โหพี่แท็กซี่จะบอกว่า ถามว่าตั๊กจะแก้หรือเปล่านะครับแต่ฝั่งนู้นยังตามหลังอยู่นะครับ เก้าต่อสิบสองนะครับ อย่างนี้ก็ครึ่งรอบหายโอ้ไม่หายนะครับ แท็กซี่ดึงมาพี่เล็กซันซีโร่อะโอ้สุดยอดครับลูกนี้ เขาเรียกแต่บ้านผมเรียกว่าซันแบ็กน้อยนะครับลูกนี้ <laughs> ช่วงนี้โควิดครับงานแข่งถ้วยก็น้อยลงนะครับ ฝนตกว่าจะเข้าไปแล้ว พี่เด่นฝนผมเตะกับน้องมันฝนตกก็ใส่กันเลยครับวันนี้ เทพโยบอกขอเดี่ยวกับตั๊กหน่อยครับพร้อมวันไหนบอกจะเข้าไปสอนลูกเสิร์ฟแค่นั้นแหละ พี่โยพี่อย่าพี่อย่ามาพูดเลยพี่วันนั้นเข้ามาอยู่ เข้ามาตั๊กก็รับให้เหมือนเดิมเลยพี่โยเอ้ยสามสี่ร้อยอ่ะเข้ามารวด เทพโยว่างไหมพรุ่งนี้มาซ้อมเดี่ยวกับแป๊ะหน่อยแป๊ะบอกรับให้อยู่สี่ห้าพัน <laughs> มีแต่เฉพาะหลังเท้าทีมาไฟมามาเฉพาะหลังเท้าลายข้างกันนี่ เดี่ยวกับเทพโยหน่อย เฮ้ยน้องเกียรติรับลูกเสิร์ฟเทพโยได้หรือเปล่าเนี่ยสามมิติเลยนะน้องเกียรตินะ อันตรายนะลูกเสิร์ฟเทพโยเนี่ย ขนาดพี่พี่ก็ยังชักมาแล้วนะสนามเทพโยเนี่ยพอไปเจอที่อื่นเทพโยยังไม่เตะกับพี่เลยเนี่ย พี่ตัวเล็กแตกนะครับลูกนี้ครับ ยืนรับคนเดียวเต็มสนามครับพี่ตัวเล็กบอก มือผมอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ นี่ไลฟ์ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันเฉยๆนะครับ เพื่อ ความสนุกนะครับบางทีนอนอยู่บ้านก็ อาจจะเบื่อดูหนังอะไรครับ มาดูเหลี่ยมตะกร้อแปลกๆครับ เมื่อตะกี้นี้เล่นหัวสิบห้าทีไปแล้วครับพี่ตัวเล็กกับแท็กซี่นะครับ แต่ไม่ได้ไลฟ์นะครับนี่ให้ชมคร่าวๆโอ้โหเปิดได้ครับแท็กซี่ ล้นไหมครับตักจับได้อย่างนี้ก็สั้นโอ้โหสวยครับวันนี้ ตักยืนเคลียร์นะครับ แบเบอร์นะครับสวัสดีครับพี่ฤทธิ์ พี่ฤทธิ์พักนี้ไม่เห็นออกงานเลยนะพี่ ได้ข่าวว่าเห็นน้องวินลง ลงโปรแกรมบอกว่าจะมี รายการ อายุรวมเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปนะครับสองสองเสิร์ฟฟรี เสิร์ฟฟรีไม่มีบล็อกนะครับ พี่เลิกเดียวแปร แล้วน้องเอ้ยไม่มีใครสู้หาเดียวฟรีโอ้ย เทพเทพ มานี่เลยเดี๋ยวผมซ้อมให้เหลี่ยมฟรีนะ ผมเสิร์ฟไม่เป็นดอก แต่ถ้าเล่นกับเทพแล้วมันสนุกดีนะเข้ามาเลย ลูกนี้ให้ท่านผู้ชมตัดสินนะครับออกหรือลงครับ สกอร์เท่าไหร่ครับ โอ้โหสิบเอ็ดต่อสิบสี่นะครับ ดูครับซูเปอร์ตั๊กจับอย่างนี้ ตีครึ่งรอบไปนะครับโอ้โหติดหลังเท้าซ้ายแท็กซี่นะครับไม่อยู่นะครับ
มันมีจุดอยู่นะไม่เต็ม
<laughs> <laughs> เทพโยบอกขอเดี่ยวกับตั๊กได้ไหมเทพโยบอก
ยอมครับยอมแล้วครับ
ตั๊กบอกยอมแล้วจ้า แท็กซี่บอกเทพโยนำไปสิบสี่ต่อสามแพ้แท็กซี่ได้ไงครับเทพโย มาแก้ข่าวหน่อยครับ โอ้โหตักมาอย่างนี้โยกมาแท็กซี่โอ้โหตีหักลงเลยครับลูกนี้สวยงามมากเอา กล้องเอียงครับ เทพโยสิบสี่ต่อสามแพ้ได้ไงครับ เทพโยแก้ข่าวหน่อยนะครับ
แต้มเดียวครับนักกีฬา
โอ้
เฮ้ยแต้มเดียวหลายบาทเลยแบ่งไหมเนี่ย
เต็มเกียวเลยโอ้
เอาเอาไปสองร้อย
ได้เล่นได้เล่น แบ่งมาแบ่งมา เลิกเตะแล้วครับเดินสายคนเดียวจับขานอกอย่างเดียวปื๊ดดิลิทคือสุดยอดใช่ปะจับขานอกได้เยอะกว่าเตะวะพี่ ปีสองพันยี่สิบเลิกเดี่ยวแปรกันแล้ว <laughs> พี่โยเอ้ยเจ้ากับสีสดไหล โอ้ เดี๋ยวแปร เทพต้องหาจุดตัวเองให้เจอนะเทพเทพถนัดเหลี่ยมไหนครับเทพก็ต้องซ้อมเหลี่ยมนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีลูกเสิร์ฟอย่างเดียวนะเทพ เทพมีลูกเสิร์ฟไปต่อเขาสามหนึ่งก็เหลือแต่เกิบนะครับเทพ อันตรายมากครับเทพ ผมแนะนำเทพ ซ้อมเดี่ยวไปดีกว่าครับอย่าไปต่อซีซัวนะครับ เทพตังเยอะก็หมดเหมือนกันนะครับเทพ เพราะเทพโยอ่อน <laughs> แท็กมวยกินน้ำ แท็กซี่นี้แท็กซี่นี้น้ำลายเต็มสนามนะครับแท็กซี่เนี่ย เก่งทุกเหลี่ยมครับแท็กซี่นี้ เหลี่ยมเข่าข้ามไหล เหลี่ยมหลังเท้า มีทุกเหลี่ยมครับ แต่ยังไม่ชนะสักเหลี่ยมเลยครับเทพนี่ ไอ้ ที่แท็กซี่นี่อ๋อตักจับได้เกมไม่เกมโอ้โหลูกนี้เตะท้ายคอร์ดโอ้โหเรียบร้อยดีครับคาซี่ปังงัง ลงไปนอนกับพื้นครับโอ้โหถูกใจแท็กซี่มากเลยครับดอกนี้
แค่เมื่อไหร่
แต้มเท่าไหร่แล้ว แต้มเท่าไหร่แล้วครับ สิบสองต่อสิบสี่นะครับ พี่เล็กตามโอ้โหเกือบข้ามนะครับตรงนี้ น้องเบียร์อยู่ไหนน้องเบียร์เนี่ยซุปเปอร์มาร์คมานั่งรอแล้วเนี่ย นั่งดื่มรอแล้วซุปเปอร์มาร์คอะ พื้นพี่เสือเปไม่มีรั่วแหละวันแล้ว เทพจะบอกว่าพื้นพื้นแน่นว่างั้นเถอะ ถ้าเกมรับเทพโยผมเชื่อนะครับเทพโยไม่มีหลงครับ ไม่มีหลงไม่มีแตกครับ แต่เกมเกี่ยวเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ ผมแอบดูหลายทัวร์นาเมนต์นะครับเทพโยตีแต่ละทีนะครับ
แล้วก็บอกเรียกแแท็กซี่ออกไปรับหน่อยดิแล้วก็
ผมมีสายรายงานตลอดนะครับเทพโย บางคนก็ทักมาบอกโอ้เทพโยไปแถวบ้านเอื้อ บางคนบอกเทพโยไปแถวบ้านเอื้อพระรามสองโครงการสี่โครงการห้านะครับ ไปต่อสองหนึ่งสามหนึ่งครับ
ไหนไหนไหนดู
โอ้เรียบร้อยดีครับเกมนะครับ
ไม่แก้โอเค
ห้าวขานอกไม่แก้นะครับ หามีเหลี่ยมอื่นไหมครับมีเหลี่ยมอื่นไหมครับ
ราคาอยู่บ้าหรือเปล่าตรงนี้จะตายแล้ว
ในข่าวเทพโยไปต่อเขาไปต่อเขาสามหนึ่งสองหนึ่งจะเอาอะไร ไปเหลือแล้วครับเทพโย โอ้
สองหัวกับ
วันนี้แท็กซี่เตะอัดมือนะครับ ดูครับซ้อมบล็อกลูกนี้ครับมือผมเลือดอาบเลยครับ ไม่ได้แท็กซี่ไม่ได้เตะท่วมนะครับมือผมไปเอาไปลองไว้ข้างล่างนะครับผมบล็อกขึ้นไปสูงหน่อยไปโดนหลังมือนะครับ
นักกีฬาก็จะให้แก้อย่างเดียวเลยยอมได้ไหม
แท็กซี่เตะฟังครับ
ไม่ยอมอ่ะ
<laughs> แท็กซี่ไม่ยอมนะครับบอกแพ้มาขอแก้นะครับ นี่เอานั่งพับเพียบแล้วทางนี้บอก เอาครับถ้าไม่แก้ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เอาครับ เดี๋ยวเราจะดูครับ เอาละครับมีราคาเสมอด้วยนะครับ ครับนี่เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้นะครับ เดี๋ยวชมกันต่อเลยนะครับ สกอร์ศูนย์ศูนย์ครับ สวัสดีครับซูเปอร์เทค ดูสุตักเสิร์ฟหลังเท้านะครับพุ่งไปจวดครับเสาครับเอาเสาก็ไม่เว้นครับ แท็กซี่เตะข้ามมานะครับ ไม่รู้พี่บอก พี่สิมไปแล้วว่าจะเตะประมาณสามสี่ทุ่มเนี่ยถ้า อ๋อ เพราะพี่บอกเขาอยู่ว่าไม่เกินสี่ห้าทุ่มถ้าเกินนั้นพี่หลับไงพี่ง่วงไม่ไหว ได้ได้ได้ เออ ห้าสิบได้ไหม ห้าสิบพอ <laughs> โอ้โหตรงนี้ ไปไหนแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับวีเล็กแตกนะครับลูกนี้ เจอครึ่งรอบซุปเปอร์ตักไป
ไอ้บอกเขาด้วยไอ้สนามไอ้เนี่ยไอ้ปั่นบาคาร่าก็มีนะบอกเขาชิงแชมป์ไหม
สนามนี้มีทุกเหลี่ยมนะครับ
เกาจิกเกาจิก เกากิ้งเกากิ้งเดี๋ยวเกากิ้ง
ครับโอ้โหยกมาอย่างนี้แท็กซี่บอก ไม่เหลือโอ้โหออกนะครับลูกนี้ เหลี่ยมหลังเท้านี้เป็นเป็นเหลี่ยมที่เล่นยากนะครับสำหรับผมก็คนหนึ่งครับที่เล่นยาก ที่เล่นหลังเท้าไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเจอเวทแบบกลางๆเวทน่ารักน่ารักก็พอได้ซ้อมครับ ส่วนมากก็มีแต่ต่อเขาสามหนึ่งครับตีไม่เป็นครับแต่ต่อเขาสามหนึ่งนี่ก็หัวเปียกตลอดครับ <laughs> สไตล์ ผมเองนะครับ
ชัดเจน
เพราะว่า เล่นไม่เป็นครับก็อยากเก่งก็ต้องต่อสองหนึ่งสามหนึ่งครับ แล้วก็สกอร์สองต่อศูนย์นะครับ ตักนำอยู่นะครับ ไปแล้วครับยอดฟิลิกจับหนึ่งสองแท็กซี่ทำไงโอ้โหเคลียร์ไตเน็ตมาเลยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ผมยังเขาขยับเอาละดีแล้วตึงอยู่ ต้องเอาล่อแปะเอาล้อรถตัวนั้นอะไปวางไว้
เทปูนใส่
อืม โอ้โหหลังเท้าซ้ายครับดึงมา หยอกเบาๆครับตักบอกพี่เล็กจับมาลูกนี้สวยงามพระรามแปดเตะไปโอ้โหสุดยอดครับแท็กซี่โอ้โห
ต่อห้าสี่เมตรแล้วก็
ลงไปนอนกับพื้นเลยครับแท็กซี่ พื้นผมนี่ไม่ต้องทำความสะอาดนะครับ แท็กซี่จัดการให้เรียบร้อยครับ ป๊อปปี้ไอเต้สวัสดีครับน้อง สนามไหนบอกตามไป สนามประชาสงเคราะห์ซอยหนึ่งครับพี่จุก โอ้โหพี่เล็กจับสวยๆแท็กซี่ขอมาเบาๆครับเอาตีตักนะครับยกมาอย่างนี้ตักครึ่งรอบโอ้โหตีแท็กซี่ครับโอ้โหพี่เล็กยกสวยงามโอ้ขึ้นไปทำอะไรครับขึ้นไปแล้วก็ไม่เตะครับแท็กซี่ บ้าไปแล้วลูกนี้ แท็กซี่บอกกำลังใกล้จะหมดแล้วครับ เตะเป็นสิบเซตแล้วครับ สกอร์สองต่อสองครับ โอ้โหพี่ตัวเล็กลงนะครับนี่ สุภตักบอกแบเบอร์ครับเหลี่ยมนี้
สไลด์ซ้ายรับ
สกอร์สามต่อสองนะครับ ตักเซอร์ไปโอ้โหไล่หน้าซ้ายนะครับพี่เล็ก หลังเท้าซ้ายยกขวาไปไหนครับไปขวาโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยครับ พี่แท็กซี่นี่ วิ่งทั่วสนามครับไม่ธรรมดาจริงๆ สกอร์สองต่อสามครับ ไปหน้าซ้ายอย่างนี้ก็ตักดึงมา ไปหน้าเน็ตซันแบ็กเบาๆครับโอ้โหออกครับลูกนี้ แท็กซี่กลางปีกเลยครับว่าออกครับ
แรงมันลากไปได้อยู่แต่ทำอะไรไม่ได้
สกอร์สามเท่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทาสีแดงนะครับทาเส้นสนามหน่อยครับ
สีใส่สีก็ไปเตะบ่
มันจะได้ สีอยู่ครับพี่ออฟเดี๋ยวพี่ออฟเอามา
เอาแท้บ่
เออ สีแดง
บ่ถ้าจะเสร็จ
ทาเส้นเด้อบริทาพื้นเพราะ เพราะเขาทาเส้นจะซื้อทาพื้นมันสีนั่นเวลาฝนมันตกมันลื่นอืม เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอาสีมาทาเส้น
หลายๆสีรถ
ฮะโว้ย โคตรโคตรอะไรอะไร
แดงเนี่ยขาวเนี่ย เส้นวงกลมกับท่าสีเหลืองไปบ่ เส้นผู้สร้างกับท่าสีอื่น
มันสีวานแววพวกนะ โอ้โหลนมาตักจับสองครับลูกนี้ ขึ้นฟ้านะครับโอ้โห ลงไปกองกับพื้นครับเรียบร้อยดีครับ
บล็อกหลังอะแท็กซี่
คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีประมาณสี่ห้าคนครับ โอ้โห พี่เล็กจับเบาๆครับลูกนี้ไปโอ้โหแท็กซี่ ห้อยหัวเตะเหมือนบอลน้อยเลยนะครับ เหมือนเฉยๆนะครับแต่ลูกไม่ลงครับ <laughs> ลูกออกไปไกลครับลูกนี้ สกอร์ห้าต่อสามครับพี่ตัวเล็กบอกพี่แท็กซี่ว่าต้องฝึกทุกเหลี่ยมนะครับ จะได้เก่งครับ เสิร์ฟไปหน้าขวาโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ พี่เล็กยกสวยมากลูกนี้เตะตู้มโอ้โหเกือบโดนแอดมิน มือเกือบแตก สกอร์หกต่อสามนะครับ เสิร์ฟโอ้โหพลิกเน็ตลูกนี้โอ้โหพี่เล็กวางไม่อยู่นะครับลูกนี้ เอาแล้วครับ แบตผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สงสัยจะถ่ายไม่จบแน่เลยครับโอ้ หยอดหน้าซ้ายกินพี่ตัวเล็กกินแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยครับลูกเสิร์ฟซุปเปอร์ตั๊กครับ แปดสามครับ ลูกนี้โอ้โหไล่หน้าขวาครับพี่เล็กจับสองแท็กซี่เตะหายครับโอ้โห สุดยอดเลยครับพี่แท็กซี่ หุ่นล่ำซ้ำดีครับพี่แท็กซี่นี่หุ่นแบบไม่เหมือนนักตะกร้อเลยครับ ตักคอมาโอ้โหติดหลังเท้าซ้ายพี่ตัวเล็กครับยกมาอย่างนี้ เตะข้ามมานะครับตรงนี้โอ้โหตักจับหนึ่งสองครึ่งรอบครับไปหน้าซ้ายโอ้โหติดหลังเท้าซ้ายแท็กซี่ครับโยกเข้ามาครับพี่เล็กสันแบ็กน้อยโอ้โหพี่เซนิดหน่อยนะครับลูกนี้ เสมอตัก แต้มขาดแล้วพี่ สาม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  สกอร์แปดต่อสามนะครับ นำขาดแล้วครับพี่หนึ่งสงสัยจะอดได้เล่นแล้วครับลูกนี้พิกซี่เตะครึ่งรอบมาครับตักเกี่ยวได้ครับโอ้โหท้ายรถนะเตะข้ามไปครับโอ้ไม่ข้ามนะออกนะครับลูกนี้
เอ็นบ่ได้ยากเกี้ยงตก
เกือบแล้ว เล็กเสิร์ฟมาหน้านี้โอ้โหไปหน้าซ้ายตักตักลากขึ้นมาครึ่งรอบเบาๆโอ้โหพลิกนิดนะครับลูกนี้ เรียบร้อยครับแท็กซี่ลองโอ๊กเลยครับ สกอร์แปดต่อสามครับ โอ้โหไปหน้าขวาพี่ตัวเล็กลงนะครับลูกนี้ ยังมานอนป่ะพี่โอ้ยังไม่ได้นอนน้องแมน ซ้อมตะกร้ออยู่น้องแมนวันเสาร์มีรายการใหญ่ พี่ตีตากฝนเลยวันนี้กลัวไม่ได้ซ้อม พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ว่าจะซ้อมอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะวันนี้ฝนตกยังไงพี่ก็ต้องซ้อมนะน้องแมนเพราะมีรายการวันเสาร์ โอ้โหตักบอกว่าแบเวอร์ครับเดี๋ยวนี้ อ้าวได้เล่นครับ นู่นแหละพี่นอนประมาณสี่ห้าทุ่มแหละ เดี๋ยว จบเกมนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บของกลับบ้านนะ เพราะกระโดดยางไปประมาณห้าสิบครั้ง พอ ฝนมันตกวันนี้ กลัวเป็นไข้ โอ้โหแท็กซี่ตีลูกนี้นะครับสวยงามมากครับ วันเสาร์ไปนำเด้อไปด้วยครับ มาครับพี่หนึ่งมามา ขาดพี่หนึ่งไม่ได้ครับ เราต้องมาเชียร์ด้วยกันครับ ทำเต็มที่พอครับ กีฬาจะแพ้ชนะก็อยู่ที่การซ้อมครับซ้อมน้อยก็ได้น้อยครับซ้อมเยอะก็ได้เยอะ โอเคครับตอนนี้ ต้องได้กลับบ้านแล้วนะครับ โหดูลูกนี้ก่อนครับตากจับหนึ่งจับสองโอ้โหยกสวยมากครับตีหักคอครับโอ้โหเกือบอยู่นะครับลูกนี้พี่ตัวเล็ก เกือบติดเกี่ยวนะครับ
จำบอลน้อยไหมลูกนี้ลองทำดู
นี่ไงครับ เหมือนคุ้นๆเห็นเหลี่ยมรองเท้าไทย พี บี เอส นะครับคนเสื้อดำนะครับคุ้นๆนะครับ ที่รองเท้าวันนั้นนะครับ เอฟ ซี พี ที ครับ <laughs> สวัสดีครับน้อง เป็นไงเนาะได้เงินนั้นหรอวะ ได้เงินที่ไปแข่งที่พม่าหรอวะน้องเขาโอนมาเท่าไหร่เนาะ ของพี่คือคิดไปคิดมาขึ้นหน่อยแล้วนี่ปันแชมป์อบตวะปันกีฬาอบตวะ ได้หน่อยครับ วันเสาร์เตะกี่โมงครับ วันเสาร์เตะประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับผมบอกเจ้าสนามไว้แล้วครับ เตะดึกผมเตะไม่ได้นะครับผมง่วงครับเพราะผมนอนไม่เกินเที่ยงคืนครับ ซ้อมตะกร้อเสร็จก็ประมาณห้าทุ่มก็กลับไปก็อาบน้ำนอนเลยครับ ถ้าเกินเที่ยงคืนไม่ได้ครับ
โอ้ยแป๊บลบไหม
ร่างกายเพลียครับง่วงนอนครับ เป็นไรไม่รู้ เลยเวลาแล้วจะหาวนอนตลอดถ้าเตะประมาณสามสี่ทุ่มนี่กำลังดีครับเป็นช่วงเวลาที่เราซ้อมพอดี วันเสาร์ไปสนามใดพี่ น้องแมนวันเสาร์พี่ไป กลางวันพี่จะไปขายน้ำเลยน้องแมนได้ ไปขายน้ำที่สนามปีนัง เดี๋ยวตอนเย็นๆก็เดี๋ยว ไปสนาม รามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้านะครับ ฝากทุกคน ติดตามตามติดตาม ในไลฟ์สดด้วยนะครับถ้าใครไม่ได้ไปนะครับ ถ้าใครจะไปดูที่สนามก็ไปได้นะครับ สนาม เปิดสนามดีนะครับมีสองสนามครับมีที่ขายน้ำขายกับข้าวนะครับ ขออย่างเดียวครับโควิดอย่ามารอบสองครับ นักกีฬาไม่ได้ติดตะกร้อครับ เดี๋ยวลงแดงตาย มิดซีรีครับไอ้ บัวกล้าไปทวงยันปืน ของพี่เพื่อจะได้น้องเอ้ยได้ประมาณหกพันเนี่ยแบ่งกันตก คิดไปคิดมาเหลืออยู่ประมาณคนละพันห้าพันหกนี่แหละจำไม่ได้มาโดนแล้วเพื่อจะได้โอ้ยลำบากลำบนไปก็บักไกล
เฮ้ยพักด้วยแอดมินด่วนเลย แต้มเดียวเกมแล้ว
อ้าว สุตาบอกลูกเดียวเกมนะครับแบตผมก็จะหมดพอดีนะครับเหลือห้าเปอร์เซ็นต์นะครับลูกนี้ พี่สองทุ่มสวดมนต์ไหว้พระแล้ว ขนาดนั้นเลยครับอาจารย์อาจารย์ดูซุปเปอร์ตักต่อครับสองหนึ่งโอ้ต่อพี่เล็กเล็กเอามือตบครับเกมนะครับสวัสดีครับ ทุกคนครับนอนหลับฝันดีครับ